เราอยู่กับ Eric Evans นะครับ นี่คืองานแข่ง bmx ฟรีสไตล์ ปี 1987 นะ นี่ดูการ balance ทรงตัวอยู่บนรถ การไถล้อหน้าไปล้อเดียวนะครับ ถอยหลังด้วยนี่ แล้วลงมาปั่นหน้า นี่เป็นการแข่งขัน ระดับ master แล้วนะครับ ดูการ balance ของเด็กคนนี้นะ Eric Evans นะ การเล่นดูกับคนดูนี่ท่าต่อไปครับ น้องเขาจะทำท่าอะไรนี่การทรงตัว balance นั่งบนแฮนด์ นะครับหา balance ก่อน ปล่อยมือด้วยเป็นไงล่ะ นี่ฉันเก่งไหมนี่ดูการขย่มล้อหน้าด้วยนี่มีการหยอกล้อกับกรรมการด้วยนะมองที่กรรมการตลอดเลย หยอกล้อกล้องด้วย การทรงตัวอยู่บนรถนี่ เป็นการโชว์ทักษะการ balance นะครับ ถอยหลังมานะครับลดลง แล้วก็งัดรถขึ้นมาครับแล้วก็ปั่นต่อ มองหน้าคู่ต่อสู้เป็นหน่อยนึงนี่ต่อไปท่าหมุนหน้าหมุน bar spin ด้วยการหมุนตัวเองไปด้วยนะ นี่ต่อไปท่าอะไรครับโอ้โห rocking bar ครับยืนบนแฮนด์สองข้างโอ้โหจะล้ม ทรงตัวได้ นี่ จะหลบตากล้องนี่ขวาง นี่ยืนบนแฮนด์อีกแล้ว สุดยอดจริงๆครับอายุ9 ขวบเองนะนี่จะโชว์กลับไปยืนโอ้โห แม่ดีใจ แก้เขิน